สวัสดีค่ะทุกคน ประเด็นที่แอดเอามาพูดวันนี้ หนักอยู่นะ เพราะฉะนั้นแอดขอกราบวิงวอนทุกท่าน ฟังให้จบคลิปก่อน คิดวิเคราะห์ ใช้สติ แล้วค่อยคอมเมนต์กันนะคะ สืบเนื่องมาจากประเด็นที่คนในสังคมพูดถึงกันในตอนนี้ ก็คือการเรียกร้องให้ดาราหรือว่าศิลปินที่มีชื่อเสียงออกมาแสดงจุดยืนทางด้านประชาธิปไตย เนื้อหาหลักๆเนี่ยคือให้รับฟังความเห็นต่างอย่างเสรี เคารพหลักสิทธิมนุษยชน แล้วก็ไม่ควรมีใครหายไปเพราะว่าพูดความจริง ซึ่งก็ต้องบอกว่านับเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ที่เหล่าศิลปินแล้วก็คนในวงการบันเทิงไทย เริ่มที่จะออกมาเคลื่อนไหวกันแล้วในเรื่องนี้ แล้วก็ยังใช้โซเชียลมีเดียในการเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนอีกด้วย ทีนี้เรากลับมาที่ Twitter ในช่วงประมาณสัปดาห์ก่อน มีการติด แฮชแท็ก วันนี้ดารา call out หรือยัง ซึ่งก็มีหลายๆคนเริ่มที่จะ ให้ดาราที่พวกเขาชื่นชอบออกมาแสดงจุดยืนในเรื่องนี้กันด้วย และหนึ่งในนั้นก็คือน้องลิซ่า แอดจะไม่ขอพูดแล้วก็ไม่ขอลงรายละเอียดอะไรในเรื่องนี้ แต่เอาเป็นว่าผู้ใช้ Twitter บางรายอยากเรียกร้องให้น้องแสดงจุดยืน และการที่น้องไม่แสดงจุดยืนก็ตัดสินไปแล้วว่าน้องเป็นผู้เพิกเฉยต่อความอยุติธรรม วันนี้แอดก็เลยอยากที่จะมาพูด แล้วก็อยากที่จะดึงสติกันสักนิดนึง แต่ถ้าสิ่งที่แอดกำลังจะพูดต่อไปนี้ไม่ถูกใจใคร แอดต้องขออภัยด้วยนะคะ คืออย่างนี้นะคะ แอดอยากให้ทุกคนลองมองย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก สิบถึงสิบเอ็ด ปีที่แล้ว มีเด็กไทยคนหนึ่งเขาชื่นชอบการเต้น แล้วก็การร้องเพลงมากๆ เธอจึงพยายามที่จะไปเรียนเสริมไปหาทักษะของตัวเองให้มากขึ้น จนในที่สุดเมื่อช่วงประมาณปี สองพันสิบ มั้ง ค่ายดังของเกาหลี วาย จี Entertainment ก็เลยมาเปิดออดิชั่นในประเทศไทยเป็นครั้งแรก น้องลิซ่าได้ส่งคลิปเต้นของน้องไปออดิชั่นจนติดหนึ่งในสามสิบคน ที่จะได้มาแสดงต่อหน้ากรรมการ และผลปรากฏว่าน้องคือคนเดียวที่ทางค่ายคัดเลือก แล้วก็ได้กลายมาเป็นศิลปินฝึกหัดให้กับทาง วาย จี Entertainment ถ้าจำไม่ผิดช่วงนั้นลิซ่าน่าจะเริ่มย้ายไปอยู่ที่เกาหลีประมาณปี สองพันสิบเอ็ด ลิซ่าเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน้องน่าจะอายุประมาณ สิบสามสิบสี่ อะค่ะ น่าจะอยู่ประมาณ มหนึ่ง มสอง ตรงนี้ถ้าแอดบอกไทม์ไลน์ผิดอะไรยังไงขออภัยด้วยนะคะ ไม่โกรธกันนะ แอดอยากให้คิดว่าตอนที่เราเป็นเด็กอายุ สิบสาม สิบสี่ แอดมีความรู้สึกว่าเด็ก สิบสาม สิบสี่ เด็กนะ แล้วคือลิซ่าเป็นเด็กที่น้องมีจุดหมายตั้งแต่เด็กอะน้องรู้ว่าชีวิตนี้น้องอยากทำอะไร น้องอยากทำตามความฝัน เป้าหมายของน้องคือชอบเต้น ชอบร้องเพลง อยากเป็นศิลปิน น้องก็พยายามทุกสิ่งทุกอย่างที่จะให้ตัวเองไปถึงจุดนั้น คือเขามีความฝันตั้งแต่เด็กอะเขามีเป้าหมายในชีวิต เพราะฉะนั้นแอดก็เลยมีความรู้สึกว่าสำหรับน้องเนี่ยตอนนั้นอายุ สิบสาม สิบสี่ น้องน้องน่าจะไม่ได้มาสนใจในเรื่องของการเมืองอะไรแบบนี้เท่าไหร่อ่ะ คือตอนนั้นน้องคงพัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำความฝันของตัวเองให้สำเร็จอะและหลังจากนั้นที่น้องย้ายไปอยู่เกาหลียิ่งไม่ต้องพูดถึงกันใหญ่เลย การไปเป็นเด็กฝึกที่เกาหลี กดดันมากนะ เราอย่าลืมนะคะว่าการแข่งขันมันสูงมาก เกาหลีถือเป็นประเทศที่ชาตินิยมในระดับหนึ่ง และน้องเป็นเด็กไทย ที่ต้องไปแข่งขันไปเป็นเด็กฝึก เพื่อที่จะแข่งกับคนในชาติของเขา แอดว่าแค่นี้คือน้องก็ต้องพยายามหนักมากแล้วอะลิซ่าใช้เวลาในการเป็นเด็กฝึก ห้า ปีนะคะ กว่าจะได้เดบิวต์ มันคงเป็น ห้า ปีที่แบบทั้งเหนื่อย ท้อแท้ ต้องอดทน ต้องขยัน ซ้อมหนัก พัฒนาตัวเอง คือเราไม่สามารถรู้เลยว่าลลิสามโนบาลเจออะไรมาบ้าง ใน ห้า ปีของการเป็นเด็กฝึก นี่ยังไม่รวมถึงเรื่องภาษา เรื่องความเป็นอยู่ วิถีชีวิต วัฒนธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องต้องไปปรับที่นู่น ความพยายามแข่งขันกับคนในชาติของเขา แอดคิดว่าน้องแทบจะไม่ได้มาสนใจในเรื่องของเหตุการณ์บ้านเมืองที่ประเทศไทย หรือว่าในเรื่องของการเมืองเท่าไหร่นัก เพราะน้องก็ต้องต่อสู้กับตัวเองสูง ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ทุกวัน แอดว่าแค่เวลานอนอะน้องยังไม่มีเวลาเลยมั้ง และหลังจากนั้นน้องก็ได้เป็นศิลปินเต็มตัว ก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึง เมื่อเป็นศิลปินแล้ว แล้วก็ Blackpink เป็นวงที่ดังด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาผลงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป การทำงานร่วมกับวง ร่วมกับทีม คือน้องก็ต้องพยายามมากขึ้นอยู่แล้วอะเพราะนี้มันคือเป้าหมายในชีวิตของน้อง มันคือความฝันของน้องไง น้องต้องทุ่มเทหนักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแอดคิดว่าน้องแทบจะไม่มีเวลารับรู้ข่าวสารอะไรในบ้านเมืองเราเลยด้วยซ้ำ เอาแค่เวลาคุยกับแม่ จะยังพอมีเวลาหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลย ทีนี้ใครฟังมาถึงตอนนี้อาจจะคิดว่า เฮ้ยแอด แอดนี่สลิ่มปะวะ แอดบอกอย่างนี้นะ แอดดีใจนะ ที่ตอนนี้มีศิลปินไทยแล้วก็ดาราไทยส่วนหนึ่งเนี่ย เริ่มที่จะออกมาพูดในเรื่องนี้กันบ้างแล้ว ซึ่งแอดบอกเลยว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ และแอดก็ต้องบอกว่าแอดขอบคุณมากๆสำหรับดาราแล้วก็ศิลปินที่กล้าออกมาแสดงออก แต่กลับมาที่เด็กสาวที่ชื่อลลิสามโนบาล คือแอดไม่อยากให้ทุกคนไปกดดัน ไม่อยากให้ไปตัดสินน้องว่าการที่น้องไม่ออกมาแสดงจุดยืน เป็นเพราะน้องเพิกเฉยต่อความอยุติธรรม เราต้องคิดกันในมุมกลับบ้างนะคะ ว่ากว่าน้องจะมีวันนี้ได้ น้องเจออะไรมาบ้าง และแอดมั่นใจว่าเด็กคนนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยอะที่เขามีวันนี้เพราะเขาทำเอง เขาทำด้วยมือเขาเอง เขาพัฒนาตัวเอง ที่ทำให้ทุกวันนี้คนบนโลกรักเขามากขนาดนี้ ในมุมกลับ แอดก็เข้าใจคนที่เรียกร้องอยากให้น้องออกมา call out ออกมาแสดงจุดยืนนะคะ แต่เราก็อย่าลืมนะคะ ว่าบางครั้งเราอาจจะกดดัน เขามากไปหรือเปล่า บางคนอาจจะพูดว่าการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัว ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แอดเห็นด้วยนะ แอดยอมรับ อันนี้คือเรื่องจริง แต่มันอาจจะไม่ตรงเสมอไปกับเด็กที่ชื่อลลิสามโนบาล ผู้ที่เกือบครึ่งหนึ่งของชีวิตในตอนนี้ ไม่ได้อยู่ที่ไทย เพราะฉะนั้นแอดไม่อยากให้ไปตัดสินน้อง เพียงแค่น้องไม่ได้ออกมาแสดงจุดยืน แล้วจะไปบอกว่า น้องเป็นผู้เพิกเฉย ต่อความอยุติธรรม มันไม่ถูกต้อง เอาจริงๆก็ประมาณนี้นะ คือแอดก็ไม่อยากที่จะพูดอะไรมากกับเรื่องนี้แล้ว แต่ก็อยากฝากนิดนึง ว่าตอนเนี้ยเรากำลังเรียกร้องให้เขาออกมาแสดงจุดยืน แต่พอเขาไม่ทำ ก็ไปด่าเขา ไปแซะเขา ไปตัดสินเขา แบบนี้มันใช่เหรอ แอดว่าแบบนี้มันก็ไม่ใช่นะ เรากำลังไปขอความร่วมมือเขานะคะ คือมันก็หมดหน้าที่เราแล้ว ส่วนเขาจะทำหรือไม่ทำ มันเป็นสิทธิ์ของเขา เราก็ต้องเคารพสิทธิ์ของเขาด้วย แอดอยากให้มองกลับกัน การที่เราจะมีเด็กไทยที่มีความสามารถขนาดนี้ แล้วก็ทั่วโลกรู้จักในด้านที่ดีมากขนาดนี้ แอดว่ามันไม่ง่ายนะ ในสิบปีร้อยปีจะมีคนแบบนี้สักคนหรือเปล่า เรายังไม่รู้เลยนะคะ และแอดก็เชื่อว่าคนที่รักน้องจริงๆ และเราหวังดีต่อเขา น่าจะคิดได้ในเรื่องนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ใครดูคลิปจบแล้ว ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะ แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้ แต่แอดขอไม่แซะไม่แดกดัน หรือว่าไม่ด่าทอกันเสียหายหาย ตามวิญญูชนพึงกระทำนะคะ ไม่งั้นแอดบล็อกนะ สวัสดีค่ะ